รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
จังหวัดไหนของเมืองไทยที่มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันมากที่สุดทั้งนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในช่วงปีที่ผ่านมาวันนี้มาดูครับ เริ่มจาก ห้า จังหวัดยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาเริ่มจากอันดับ ห้า คือจังหวัดเพชรบุรีเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเยือน แปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าคนสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทอันดับที่สี่ จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักท่องเที่ยวไปเยือนจำนวน แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าคนสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวจำนวน ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับอันดับที่สาม จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากถึง เก้าล้านหนึ่งแสนสามพัน กว่าคนก่อให้เกิดรายได้ทางการท่องเที่ยว สองหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบแปด ล้านบาทอันดับที่สอง จังหวัดนครราชสีมามีนักท่องเที่ยว เก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กว่าคนสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทส่วนอันดับที่หนึ่ง จังหวัดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวไทยนั่นก็คือเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนี่แหละครับที่มีนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยเมื่อปีที่ผ่านมามากถึงกว่า สี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน คนก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ ทีนี้มาดูจังหวัดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันบ้างครับเริ่มจากอันดับที่ห้าคือเมืองร้อยเกาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเยือนมากถึง สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทอันดับที่สี่เมืองทะเลงามจังหวัดกระบี่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากถึง สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าคนสร้างรายได้กว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทอันดับที่สามจังหวัดชลบุรีที่มีไฮไลท์อยู่ที่เมืองพัทยาซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีมากถึง เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่น กว่าคนก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทอันดับที่สองเมืองแห่งเกาะสวรรค์จังหวัดภูเก็ตเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเยือนกว่า สิบล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน คนสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทและอันดับที่หนึ่งจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานั่นก็คือเมืองหลวงกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนมากถึง ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้มากถึง หกแสนแปดหมื่นแปดพันสามสิบสาม ล้านบาทครับ นั่นแหละครับจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากธุรกิจการท่องเที่ยวใน ห้า จังหวัดยอดนิยมของประเทศไทยเมื่อปีที่ผ่านมาครับ